สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเฮียฮงนะครับ ISUZU ซ.แสงมงคลอยุธยาครับ วันนี้เฮียฮงจะมาแนะนำอะไหล่ราคาพิเศษ สำหรับรถบรรทุกรุ่น GXZ 360 และ FXZ 360 นะครับ ซึ่งเป็นรถที่ขายดีที่สุดในประเทศไทยของเรา และมีจำนวนปริมาณอยู่มากในตลาดนะครับ มีอะไหล่ราคาพิเศษ มาให้ดู นะฮะวันนี้เราจะเริ่มจาก ลูกหมากก่อน ลูกหมากตัวนี้ ลูกหมากเพลาท้าย หรือลูกหมากเพลาโบกี้ ด้านนอกเนี่ยขายกันประมาณลูกหนึ่ง750 บาท น่าเชื่อไหมครับว่าของแท้เนี่ย ลูกหนึ่ง895 บาทเอง แพงกว่าอะไหล่นอกร้อยเดียว เฮียฮงเลยแนะนำนะครับ ซื้อของแท้ใส่ดีกว่า ด้วยจากงานประกอบการอัดบูทยางต่างๆ และมีโลโก้ของตรีเพชรด้วยนี่ครับ ของแท้ๆเลย นะฮะลูกหนึ่ง895 บาท แล้วใช้งานได้นานมากนะครับ ช่วงนี้เงินเฟ้อสูงครับ แต่อะไหล่ของเฮียฮงถูกลงครับ เพราะว่าทางตรีเพชรมีการปรับลดราคาอะไหล่ลงนะครับ ลูกหมากตัวนี้ สามารถใช้กับรถบรรทุก ISUZU ได้เกือบทุกรุ่นเลย หัวลาก GXZ 10 ล้อ FXZ FTR FVM ใช้ได้ทุกรุ่นเลย หากมีคำถามนะครับ ติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างเลยครับ เดี๋ยวให้ฝ่ายอะไหล่เป็นคนตอบนะฮะ ทีนี้รายการต่อไปนี่เลย สายรถบรรทุกจะต้องรู้นะครับ โช้คหัวเก๋ง ตัวนี้จะเป็นโช้คที่รับแรงสะเทือนจากถนนให้หัวเก๋งเรานิ่ง ปกติแล้วลูกค้าจะเอาโช้คตัวนี้ไปซ่อมข้างนอก เฮียฮงเลยแนะนำครับ ซื้อกับเฮียฮงดีกว่าครับ ราคาไม่แพงฮะตัว 1,930 บาทเอง ไปซ่อมก็เป็นพันแล้วครับ ซื้อของใหม่แท้ๆใส่ดีกว่า นะครับ วันนี้อะไหล่เราหลาย ๆ ตัวเนี่ยราคาปรับลดลง ส่วนกระแสนะครับ ข้างนอกเขาขึ้นราคาแต่เฮียฮงลดราคาลงนะครับ เนี่ย 1,930 บาทเองนะครับ ตัวหน้าตัวหลังราคาเท่ากันครับ มี 2 ตัวครับ
ซื้อคู่ลดไหม
ซื้อคู่ไม่ลดครับ ไม่ลดครับนะฮะ ถนนบ้านเราไม่ค่อยดีตอนนี้นะฮะ ขับไปไหนมีแต่หลุมมีแต่บ่อนะครับ โช้คหัวเก๋งตัวนี้จะเป็นตัวรับแรงสะเทือนให้กับท่าน ฉะนั้นโช้คจะพังก่อน เฮียฮงแนะนำนะครับ ถ้าเกิดมีการรั่วซึมอะไรนะครับ ติดต่อมาที่เพจเฮียฮงเลยครับ สั่งได้เลยครับ ราคานี้เลยฮะ ถูกครับ แล้วเดี๋ยวเฮียฮงส่งให้ด้วยนะครับ ทีนี้มาถึงอีกตัวหนึ่งหัวใจหลักสำคัญเลย รถบรรทุกของเราจะไม่มีน้ำมันเบรกนะครับ ในตัว 360 แรงม้า เราจะใช้เป็นชุดซ่อม นี่นะครับ ไม่ค่อยได้โชว์ที่ไหนเลยนะครับ ตัวนี้ นี่ครับ เขาเรียกชุดซ่อม Air Dryer นะฮะนี่ นะครับ ปกติแล้วถ้าลูกค้าไม่เข้าศูนย์ ไปทำข้างนอก ชุดนี้ประมาณ 5,000 บาท แต่ถ้ามาทำที่เฮียฮงนะครับ ราคาบอกแล้วไม่แพงครับ
ประมาณ300กว่ารายการ
3,680 บาทเอง
มีอาหาร
อันนี้ยังไม่รวมค่าแรงนะครับ
มีแซนด์วิชมีข้าว
เฮียฮงใช้เวลาเปลี่ยนประมาณ 2 ชั่วโมงเสร็จนะครับ อะไหล่ตัวนี้มีความสำคัญมาก เนื่องด้วย เป็นอะไหล่ที่อยู่ในระบบเบรก ถ้าเกิดเราไม่เปลี่ยนตามระยะ 100,000 กิโล จะเกิดอาการเบรกไม่อยู่นะฮะยังไงเข้ามาที่เฮียฮงเลยสั่งอะไหล่ตัวนี้ได้เลยหรือท่านจะสั่งไปเปลี่ยนเองก็ได้นะครับ ให้คอมเมนต์มาที่ใต้เพจเฮียฮงเลยเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ติดต่อกลับและส่งไปให้ถึงที่บ้านเลยนะครับ เมื่อซื้อไปแล้วใส่ไม่เป็นหรือติดขัดอะไรเดี๋ยวเฮียฮงมีคนแนะนำให้นะครับ นะฮะวันนี้ก็เป็นอะไหล่หลักๆของรถบรรทุกที่เฮียฮงมาแนะนำราคาพิเศษนะครับยังไงหากสนใจติดต่อได้เลยนะครับ เดี๋ยวเฮียฮงจะถ่ายคลิป เกี่ยวกับอะไหล่เพิ่มเติมไปเรื่อยๆนะครับวันนี้ยังไงฝากคลิปเฮียฮงด้วยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ